สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับคุณป้านักลงทุนจะมาอัปเดตราคา เหรียญคริปโตนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มาดึกหน่อยนะคะ เพราะว่าจะรอดูราคาเหรียญนะคะ ว่าจะขึ้นลงเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เอ่อ เรามาดูอันแรกของ ZIPMEX นะคะ ก็ Bitcoin ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาท ZipMex Token ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด บาท Bitcoin Cash สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์แปด บาท Ethereum ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบสี่จุดสองสี่ บาท Ripple สิบหกจุดสี่สี่ บาท Litecoin หกพันเก้าร้อยสามสิบห้าจุดห้าเก้า บาท Tether ยู เอส ดี สามสิบจุดสี่ห้า บาท Gold หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดหก บาท ซี เอช Plus สามสิบสองจุดสี่ศูนย์ บาท ยู เอส ดี Coin สามสิบจุดห้าหนึ่ง บาท Chainlink เก้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าแปด บาท Omisego หรือ โอ เอ็ม จี หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดสามสี่ บาท Swipe หกสิบเจ็ดจุดเก้าสาม Maker เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสองจุดสามศูนย์ บาท Enjin สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด บาท หยวน Finance หนึ่งล้านสามแสนสามพันห้าร้อยสามจุดสองห้า บาท ตัวหนังสือมันทับกันกับตัวเลขทำให้อ่านไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมบริหารความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนของท่านให้ดีนะคะ เนื่องจากราคาคริปโตนั้นเป็นราคาที่ผันผวนนะ ขึ้นสุดลงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ระมัดระวังในการเข้าซื้อทำกำไรนะคะ ยกเว้นถ้าเป็นสายถือยาวก็คงจะไม่ผันผวนเท่าไหร่นะคะ ก็อย่าลืมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ แล้วพบกับคุณป้านักลงทุนได้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ